สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้ยหวานอะไรกันขนาดนี้ <laughs> หวานมากเลยนะครับหวานสุดๆน้ำตาลเรียกพี่เลยนะเขาบอกว่าชีวิตคือการเดินทางนะครับ จงสนุกกับทุกช่วงเวลานะมีเวลาดีๆก็ จัดไปครับน้องซันแพรวพราว เป็นศิลปินที่มีคุณภาพแล้วก็ เอาพูดตรงๆเลย ตรงๆเลยแล้วกัน เป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆแล้วก็โดนด่ามากๆนะไม่รู้จะไปด่าอะไรนักหนานะครับไปด่าเขาทำไมนักหนาเขาไปทำอะไรให้นะเขาก็ใช้ชีวิตของเขา ชีวิตคือการเดินทางจริงหรือเปล่านะการเดินทางของเขาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ และไอประสบการณ์เนี่ยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีย่อมเป็นบทเรียนให้เราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับบทเรียนของแพรวกับซันในเส้นทางของ การที่จะเข้าไปอยู่ในจุดสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เขาไม่สำเร็จนะครับแต่เขาสามารถสำเร็จได้อีกนะเป้าหมายทุกคนมีหมดครับน้องซันกับพี่แพรวเนี่ยนะหรือแพรวซันเนี่ย เขาก็ มีบทเรียน ทุกคนนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ จะเกิดมาร่ำรวยหรือจะ เกิดมาแล้วต้องต่อสู้กับสิ่งรอบข้าง นะครับกับปัญหาชีวิตเอ่ยใดๆเอ่ยต่างๆมากมายทุกคนย่อมมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีนะมันคือบทเรียนครับ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นตัวขัดขวางชีวิตเราเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ช้านะอาจจะไม่เร็วแต่ก็ถึงฝั่งฝันอยู่แล้วนะครับถ้าใจเรามั่นคงใจเราเด็ดเดี่ยว ก็บอกว่าอย่าไปยอมแพ้ต่อความฝันอย่าไปยอมแพ้กับความกลัวกล้าที่จะเผชิญกับความกลัวนะครับจับมือกันเดินไปอุ๊ยในรูปเขาก็จับมือกันนะ <laughs> เห็นไหมครับในรูปเขาจับมือกัน น้องซันเนี่ยจับมือแพรวๆนะครับแพรวๆแอบใส่ชุดเซ็กซี่นิดนึงนะนิดหน่อยนะครับเป็นกางเกงยีนผู้หญิงอะไรใส่กางเกงยีนสวยๆนะครับเขาหุ่นดีนะน้องซันก็หุ่นดี แล้วเขา มีขี่คอกันด้วยแล้วก็มีแบบกางขากางแขนนะครับ แบกขี่หลังกันโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยแหละครับแอดดิวบอกเลยว่าถ้าเรามองโลกในแง่ดีเนี่ยชีวิตมันก็จะสดใสนะครับ เราต้องเชื่อมั่นนะกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ในตัวเราเองนะครับ เราต้องคิดว่าเราทำได้อยู่แล้วล่ะ เราต้องมั่นใจนะ มั่นใจและกล้าที่จะเผชิญต่อความกลัวกับปัญหาอุปสรรคนะครับ มองหาโอกาสจากปัญหาปัญหามีอะไรบ้างปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราเติบโตหรือเปล่าถ้ามันเป็นจุดขัดขวางก็ตัดปัญหาที่ไม่ดีนั้นทิ้งซะอะไรที่คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรที่คิดว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจตัดมันทิ้ง แล้วก็มองหาโอกาสจากปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรจะแก้ไขอย่างไงควรแลกหรือเปล่านะ มันมาทุกช่วงเวลาครับปัญหาเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากแฟนคลับ ปัญหาจากการทะเลาะวิวาทกันนะครับในกลุ่มของ ด้อม SP แล้วก็ในกลุ่มอื่นๆนะที่อาจจะไม่ชอบตัวบุคคลนะอาจจะไม่ชอบแพรวๆอาจจะไม่ชอบซัน แต่ซันกับแพรวก็ยังมีความรักที่ดีต่อกันนะครับในฐานะเพื่อนพี่น้อง แฟนอุ๊ยนะแฟนนะครับแล้วก็ ยังเป็นคู่ชีวิตที่ดีได้ด้วยนะเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันไม่เหมาะสมนะครับมันเหมาะสมทุกประการนะเหมาะสมมากๆเลยแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะ ยัดเยียดลงไปในความสัมพันธ์ของแพรวซันเนี่ยนั่นก็คือความอดทน อดกลั้นนะครับหากล้มก็ต้องลุกยึดมั่นตั้งมั่นตั้งใจมองโลกในแง่ดีชีวิตสดใสไร้ปัญหานะจ๊ะ ก็เดินทางกันต่อไป แล้วก็ไอสิ่งที่มันรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราอ่อนแอศิลปินอ่อนแอทำยังไงอ่ะก็เปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นพลังเปลี่ยน ความกดดันนะครับให้เป็นแรงผลักดันแล้วก็เดินจับมือกันไปไปซันไปแพรวจับมือกันไปนะพักวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ได้ไปต่อ เนี่ยเขาบอกว่ารางวัลของความล้มเหลวคือบทเรียนอันทรงคุณค่าครับอันเลอค่ามากๆนะแล้วเราก็ไม่ไร้ค่าแล้วเดินจับมือกันไปสู่เป้าหมายนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่มีใครทำ S&P ได้แน่นอนนะจ๊ะเพราะว่านี่คือคนที่เข้าใจชีวิตถ้าคนที่เข้าใจชีวิตจะรู้เลยว่าไม่มีอะไรมาต้านได้บอกเลยนะ การที่ บางกลุ่มที่เขาแอนตี้เนาะที่เขาไม่ชอบ S&P เนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบ แล้วก็อาจจะอคติตลอดไป นะครับศิลปินทำอะไรผิดนิดนึงก็จะเป็นปัญหาก็จะไปเหยียบย่ำเขา นะครับศิลปินทำดีก็อาจจะไม่ดีในสายตาของคนบางกลุ่มแต่มันจำเป็นต้องแคร์ด้วยเหรอกับคนที่ไม่ชอบเพราะว่าก็ยังมีคนที่รักที่เขาเรียกว่าด้อม SP นะครับด้อม S&P ที่เขารักแพรวพราวซันนี่คือกลุ่มที่เขาพร้อมจะสนับสนุน นะครับ ไม่ว่าจะล้มไม่ว่าจะลุกนะครับอะไรก็ตามแต่ S&P ด้อมเขาก็รักเหมือนเดิมนะฮะเขาก็ส่งกำลังใจให้ เพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่า พันปัญหานะพันปัญหาชีวิตคนเราเนี่ย ย่อมมีทางออกเสมอนะครับไม่ว่าเจอปัญหารูปแบบต่างๆเนี่ยด้อม SP เขาเข้าใจด้อม SP เขาพร้อมจะ support แล้วตัวศิลปินเองตัวซันกับแพรวเนี่ยก็ต้องมั่นคงด้วยนะอย่าอ่อนไหวอย่าอ่อนแอนะครับจับมือกัน ฟันฝ่าอุปสรรคไปนะรับรองคือมันจะแบบ ทรงคุณค่าทรงพลังมากๆถ้าเรา มีความรักให้กันบ่อยๆนะ ห้ามทะเลาะ ห้ามไม่ถูกกัน <laughs> ห้ามตีกันนะครับเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้กลุ่ม S&P ด้อมสั่นคลอนนะแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ยโจมตีเอาได้ เนี่ยแหละคือจุดอ่อนจำไว้เลยนะฮะแต่อดิว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเล่นเกมหรือเป็นการทำให้ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่พอใจแต่ SNP เนี่ยเขาเป็นอะไรที่ทรงพลังอยู่แล้ว แล้วเขาก็รักกันจริง ๆ เขาไม่ได้แสดงนะเขารักออกมาจริง ๆ จากใจนะครับ ดูจากสีหน้าแววตาดูจากความเป็นอยู่เขาก็มีความสุขดี ไม่มีความทุกข์นะฮะทุกข์เป็นอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ <laughs> ทุกข์คืออะไรทุกข์อยู่ไหน มีแต่ความสุข happy นะ แค่เพียงเชื่อมั่นทุกสิ่งก็จะเป็นไปได้ในตัวเราเองถูกนะครับ ถูกไหมฮะ นะ เนี่ยก็บอกว่าเปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นพลังนะเปลี่ยนแรง กดดันให้เป็นแรงผลักดันนะครับอันนี้ไปได้แน่นอน สูตรนี้คือสูตรสำเร็จเลยนะครับ ไปได้แน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวซันนะรักกันต่อไป แล้วก็มีพลังบวกดีๆให้กับแฟนคลับแบบนี้นะฮะ ด้อม SP เขาชอบที่เห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันจับมือกัน แล้วก็มีความรักให้กันแบบนี้นี่คือจุดแข็งสำหรับ SNP ที่ไม่มีใครโค่นลงได้เลยนะจ๊ะนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอฝากนะครับ มองโลกในแง่ดีชีวิตสดใสครับ สวัสดีครับ